สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยังอยู่ช่วงสงกรานต์อยู่นะครับอ่ายังช่วงสงกรานต์อยู่นะยังไม่เลิกนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นู่นแหละประมาณนี้นะครับอืมกว่าจะซาเนาะอ่าประมาณนี้นะครับก็ท่านที่กำลังจะเดินทางกลับที่ทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกท่านทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ห้าหกเจ็ด นะครับเน้นที่ ห้า กับ หก รอง เจ็ด นะครับถ้า เจ็ด มาก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะครับ ห้า กับ หก นะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง หก สอง หก หก สอง สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม นะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยครับ เด่นนะครับเด่นนะห้าหกเจ็ดนะครับขอเน้นที่ห้ากับหกนะครับ อ่าฟันธงที่ห้าแล้วกันเนาะอ่า แต่ใจชอบหกนะขอเปลี่ยนใจดีกว่าชอบหก ชอบหกนะอ่าชอบหกคิดว่าหกน่าจะมาครับ อ่าลองเจ็ดนะครับใครชอบห้าก็จัดไปนะครับใครชอบห้าครั้งนี้ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะ ศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยวินกับห้าหกเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดครับตามนี้นะครับรูดวิ่งที่ หกนะอ่าเร็วที่หกครับลองห้านะ อ่าส่วนเจ็ดก็ใครชอบก็จัดไปแล้วกันนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่งอ่ะทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิก มากๆนะครับเลือกเข้ามาชมนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับ แต่ทางวันนี้ก็มีแบบด่วนๆสั้นๆแบบนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอืม กลับมาทำงานกันหมดแล้วเนาะ กลับมาทำงานตามปกติแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน สู้ๆต่อไปนะครับมันก็ จะเหมือนเดิมนั่นแหละวิวัฏจักรก็จะเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราจะเก็บเงินให้มากขึ้นให้ได้มากขึ้นนะ ของก็แพงด้วยอืม เอ่อ อะไรๆก็ใช้เงินหมดเนาะ สู้ๆนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ